กรานิตชาก้านะครับกองกลางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสโมสรดังในศึกบุนเดสลีก กราบสวัสดีครับทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมายก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ไอเกมสเตเดียม แอท จีเมล ดอท คอม ฝากกันไว้ด้วยนะครับอาร์เซนอลเซ็งโทมัสแฟรงค์ยันเบรนท์ฟอร์ดเมินขายไอแวนโทนี่ โทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือเบรนท์ฟอร์ดประกาศชัดไอแวนโทนี่ดาวยิงคนเก่งจะไม่ถูกขายในเดือนนี้แน่นอนหลังนักเตะมีข่าวเกี่ยวโยงกับสโมสรอาร์เซนอลและเชลซี โทมัสแฟรงค์นะครับผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดสโมสรแกร่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าสโมสรของตนไม่มีแผนการขายตัวไอแวนโทนี่กองหน้าคนสำคัญเลือดผู้ดีในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ไอแวนโทนี่นะครับกำลังเป็นที่สนใจของหลายสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลและทัพเชลซีที่ต่างอยากได้ตัวไปร่วมทัพในช่วงกลางซีซั่นอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดโทมัสแฟรงค์ประกาศชัดเจนว่าหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะยังไม่ย้ายไปไหนแน่นอนใช่เลยเขาจะอยู่ต่อที่นี่กุนซือชาวเดนนิสวัย ยี่สิบห้า ปีกล่าวเขาเป็นผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดผมมองไม่เห็นเหตุผลที่เขาจะต้องย้ายทีมและผมเองก็อยากมีเขาอยู่กับทีมเป็นนานๆการที่จะซื้อผู้เล่นอย่างเขา คงต้องใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาลดังนั้นเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปแน่นอน ทั้งนี้นะครับไอแวนโทนี่จะพ้นโทษแบนคดีเล่นพนันฟุตบอลในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ซึ่งนั่นจะทำให้เจ้าตัวสามารถลงเล่นได้อีกครั้งหลังจากที่โดนแบนยาว แปด เดือน เคยคว้าแชมป์มาเพียบอังเก้ปอสเตโกคูลั่นพร้อมพาสเปอร์ซิลโทฟี่ อังเก้ปอสเตโกคูนะครับนายใหญ่สเปอร์ประกาศชัดเล็งพาทีมคว้าแชมป์มาเชยชมให้ได้โดยบอกว่าที่ผ่านมาตนได้แชมป์มามากมายนักต่อนัก อังเก้ปอสเตโกคูนะครับผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนตั้งเป้าที่จะพาทีมคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้ ไก่เดือยทองนะครับไม่เคยได้แชมป์รายการระดับเมเจอร์อีกเลยนับตั้งแต่ได้แชมป์ลีกคัพหรือคาราบาวคัพในปัจจุบันเมื่อฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสเปอร์ก็ถึงขั้นเคยเป็นจ่าฝูงของลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงส องพันยี่สิบสี่ ก่อนที่ฟอร์มจะ drop ลงไป จนตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนน ถึงอย่างนั้นนะครับ บางคนก็มองว่าพวกเขาอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในรายการ เอฟ เอ ครับ โดยทางสเปอร์นะครับจะเริ่มต้นเส้นทางในถ้วยใบดังกล่าว โดยการเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ในวันที่ ห้า มกราคมนี้ ปอสเตโกกูเผยว่านะครับ ผมมีภาพตอนได้แชมป์จริงๆอยู่แล้ว มีค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งด้วย ที่จริงก่อนหน้านี้ ผมเพิ่งได้ดูภาพภาพหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นเช่นกัน ผมได้มันมาจากการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของผม ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย ผมรักการเป็นผู้ชนะ ผมทำแบบนั้นได้ตลอดอาชีพการคุมทีมของผม มันเป็นแรงผลักดันของผม ในแต่ละปี ผมจะเริ่มต้นปี โดยการหวังว่าพอสิ้นปี ผมจะได้ดูภาพที่ผมชูถ้วยแชมป์กับทีม ผมพยายามทำอย่างนั้นตลอดอาชีพการคุมทีมของผม และผมก็มีภาพเป็นหลักฐานเยอะพอตัวด้วย การคุมทีมที่นี่ ผมก็มีความมุ่งมั่นแบบนั้นเช่นกัน ผมไม่จำเป็นต้องจินตนาการถึงเรื่องแชมป์เลย เพราะผมทำได้แบบนั้นมาโดยตลอด โหดตั้งแต่ยังเล่นอยู่ กรานิตชาก้าชูชาบี้อลองโซ แบบอย่างกุนซือยุคใหม่ กรานิตชาก้านะครับระบุชาบี้อลองโซ นายใหญ่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น นับเป็นแบบอย่างของกุนซือรุ่นใหม่ พร้อมบอกว่ารู้สึกประทับใจเวลาได้เห็นอลองโซ โชว์การผ่านบอลในการซ้อม กรานิตชาก้านะครับกองกลางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน กล่าวยกย่องชาบี้อลองโซ เทรนเนอร์ของทีมว่าถือเป็นแบบอย่างที่ดีของกุนซือรุ่นใหม่ หลังจากอลองโซนะครับกำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ อลองโซนะครับเริ่มงานกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่จะพาทีมจบด้วยการเป็นอันดับที่ หก ของฤดูกาลก่อน ขณะที่ซีซั่นนี้นะครับห้างขายยาของเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงสุดๆ จนกำลังนำเป็นจ่าฝูงของลีก แถมยังไม่แพ้ใครเลยจากการเล่น ยี่สิบห้า นัดในทุกรายการ ชาก้าเผยว่าชาบี้เคยเป็นกองกลางที่น่าทึ่งมากๆ เขาได้แชมป์เกือบทุกรายการ ยกเว้นยูโรปาลีก ซึ่งสาเหตุมันเป็นเพราะเขาไม่เคยเล่นในรายการยูโรปาลีกก็เท่านั้น ผมคิดว่าเขาเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับโค้ชรุ่นใหม่ เขาไม่ได้แค่มีส่วนร่วมในการประชุมกับการยืนอยู่หน้าบอร์ดวางแผนเท่านั้น แต่เขายังโชว์การเล่นบางอย่างให้ได้เห็นด้วย เอาเรื่องการผ่านบอลเป็นตัวอย่างก็ได้ การผ่านบอลของเขาถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเลย และแน่นอนว่าเมื่อคุณเป็นลูกทีมของเขาแล้วนั้น มันก็ให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปจากคนทั่วไป เพราะคุณได้เห็นด้วยตาของคุณเองว่าวิธีของเขาเป็นยังไง หารือต่อสัญญาสองแข้ง เอริกเทนฮาก เผยเห็นตรงกับตัวแทน INEOS หลายเรื่อง เอริกเทนฮากนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ ตนกับตัวแทนของ INEOS เห็นตรงกันในหลายเรื่องกับการทำทีม พร้อมบอกว่ากำลังหารือเรื่องต่อสัญญากับราฟาเอลวาราน และอันโตนีมาเซียลด้วย เอริกเทนฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวว่าตนกับกลุ่มบริหารจาก INEOS มีความเห็นตรงกันหลายเรื่อง หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเพิ่งได้หารือกัน กลุ่มทุน INEOS นะครับซึ่งนำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีของอังกฤษนั้น ประสบความสำเร็จในการเข้าถือหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยพวกเขาจะเข้ามาบริหารงานในด้านที่เกี่ยวกับฟุตบอลเป็นหลัก ซึ่งในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาแรดคลิฟกับทีมงานของเขาก็เดินทางไปยังที่ต่างๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมถึงได้พูดคุยกับหลายคนด้วย หลังโดนถามนะครับถึงการเข้าพบคนของ INEOS แล้วนั้น เอริกเทนฮากก็ตอบว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีมากๆ เราหารือกันเป็นเวลานาน เรานั่งคุยกันหลายชั่วโมง เราถกกันหลายประเด็น เรามีความเห็นตรงกัน ผมคิดว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย มันเป็นการหารือกันที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ พวกเขามีไอเดียดีๆหลายเรื่อง กุนซือชาวดัตช์นะครับบอกด้วยว่าตอนนี้กำลังคุยเรื่องต่อสัญญากับราฟาเอลวาราน และออนโตนีมาเซียล หลังจากเพิ่งประสบความสำเร็จในการใช้ออปชั่นขยายสัญญากับอารอนวานบิซาก้า วิกตอร์ลินเลิฟ โดยพอถูกถามว่าจะมีใครที่ได้รับต่อสัญญาอีกหรือไม่แล้วนั้น เทนฮากก็ตอบว่าเรากำลังหารือกับวาราน และมาเซียลอยู่ กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ